พูดไทยใหญ่ให้ฟังหน่อยครับ
สำหรับใครที่สงสัยนะฮะว่าพวกเราอยู่ด้วยกันหรือเปล่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะฮะเราอยู่กันคนละที่นะครับเพราะมันหลายๆคนคงคาใจแหละว่าเอ้ยทำไมดึกๆมาไลฟ์ได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวขอคิดก่อน ใช่ค่ะ หนูอยู่หนูอยู่ ไม่ หนู หนูอยู่
เรามีรถนะครับผมขับรถ
หนูอยู่
อยู่อะไร
มันจะเล่นมุกคิดไม่ออก
ใช่ครับกลัวคนเข้าใจผิดนะฮะเดี๋ยวจะจินตนาการกันไปเพราะช่วงนี้บางทีมันเหมือนกับว่าแค่หนึ่งความคิดเนี่ย แล้วมัน
เดี๋ยว
เกิดขึ้นในโลกโซเชียลเนี่ยมันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สุมไฟให้มันกลายเป็นอะไรไม่ดีได้
ไม่ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะเพราะว่า
<coughs> เลยรู้สึกว่าก็เราก็พูดให้มัน
คนทางเหนือเราก็จะถือมากๆนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะเราก็จะ เดี๋ยวพี่ก็จะงานเข้านะคะ
อืม